สวัสดีครับทุกคนแล้วก็ขอยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ Double Clutch เล่าไปเรื่อยกันอีกเช่นเคยนะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยผมก็เจอบทความหนึ่งน่าสนใจนะครับ ที่เขียนเกี่ยวกับ Malik Monk นะครับ ในความพร้อมทุกเมื่อนะครับ ที่เขาจะลงเล่นให้กับ LA Lakers ซึ่งความพร้อมทุกเมื่อเนี่ยถามว่าเขาได้มาจากตอนไหนครับ นั่นก็คือการเรียนรู้จากตอนที่เขาอยู่กับ Charlotte Hornets นั่นเองนะครับ แล้วเรื่องนี้จะเป็นยังไงเนี่ยก็เดี๋ยวลองไปรับชมรับฟังในคลิปนี้กันเลยดีกว่านะครับแล้วก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์รวมถึงช่วยกันกด sub ให้ถึง 10,000 ในเร็วด้วยนะครับ เพื่อที่เราเนี่ยจะได้ทำคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ต่อไปนะครับ แล้วก็ส่วนใครเนี่ยที่อยากได้การ์ดนักบาสนักบอลนะครับ เป็นของสะสมหรือว่า figure ต่างๆเนี่ยนะฮะก็สามารถไปดูได้ที่ Moon Star Shop ครับ ผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้ description ด้านล่างแล้วเนาะเป็นลิงก์ Facebook นะครับ ส่วนใครที่อยากซื้ออยากจับจ่ายเนี่ยแล้วก็อยากได้รับส่วนลดด้วยอย่าลืมใช้โค้ด DBCB นะครับเพื่อรับส่วนลดนี้ไปนั่นเอง เพราะฉะนั้นยังไงอย่าลืมอุดหนุนสปอนเซอร์ของทางช่องเราด้วยละกันนะครับณจุดนี้เนี่ยครับทางด้านของ Malik Monk เนี่ยก็สามารถเรียกได้แล้วครับว่าเป็นหนึ่งในการ์ดนะครับที่ดีที่สุดของ LA Lakers ไปแล้วนะครับไม่ใช่จากที่ลุกมาจากมานั่งสำรองนะแต่ว่าโดยรวมทั้งหมดเลยแหละฮะด้วยการที่มี energy ที่สูงมากมีการเป็น playmaker ด้วยรวมถึงมีการยิง 3 เนาะที่เป็น ability หลักของเขาเนี่ยครับทำให้เขาสามารถเล่นร่วมกับ Big Three ได้อย่างดีเนาะรวมถึง 5 นัดหลังสุดเนี่ยโอ้โหฟอร์มสเดลมากๆครับ20 แต้ม 22 แต้มอาจจะมีบอดหน่อยนะครับในตอนที่เจอดีทรอยต์กดไป 2 แต้มเนาะแต่ว่าต่อจากนั้นเนี่ยก็คือ 20 แต้มแล้วก็ 17 แต้ม โดยรวมเนี่ยผมเรียกได้เลยครับว่าดูดีมากๆเนาะแล้วเขาก็มีการใช้ชีวิตหรือว่าทัศนคติที่ดีมากๆด้วยก็อย่างที่ผมบอกไปต้นคลิปเนี่ยแหละครับทางด้านของ Malik Monk เนี่ยครับ role ในตอนแรกหรือว่าหน้าที่ในตอนแรกที่เขามาอยู่กับ LA Lakers เนี่ยก็ยังไม่ค่อยจะแน่นอนเนาะแกได้เริ่มหรือว่าได้เป็น starter เนี่ยไม่กี่เกมในช่วงตอนแรกๆ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยมันก็เหวี่ยงไปเหวี่ยงมาครับตั้งแต่ประมาณแบบ 5 นาทีเนาะลงไป 5 นาทีจนถึงมากสุดคือ 44 นาทีด้วยซ้ำนะครับอันนี้คือในช่วงแรกๆเนาะแต่ตอนช่วงหลังๆเนี่ยแกเริ่มที่จะมีนาทีที่คงที่มากขึ้นนะครับแล้วก็เริ่มที่จะรู้หน้าที่ตัวเองแล้วทางด้านโค้ชก็รู้แล้วว่าเฮ้ยจะส่งทางด้านของ Malik Monk ลงมาตอนไหนเนาะซึ่งแกเนี่ยก็สามารถปรับตัวกับตรงนั้นได้ดีมากๆ และเขาบอกว่าเนี่ยนะครับคือการเรียนรู้ระหว่างที่เขาอยู่กับ Charlotte Hornets มาเป็นระยะเวลาถึง 4 ปี แล้วก็มาปรับใช้ตอนที่อยู่กับ LA Lakers เนี่ยแหละฮะทางด้านของ Malik Monk เนี่ยครับก็ได้ถูกถามนะว่าเฮ้ยอะไรที่ทำให้คุณเนี่ยประสบความสำเร็จกับ LA Lakers ในช่วงนี้เนาะก็อย่างที่ผมได้บอกไปว่าโอ้โหแกทำ20 แต้ม 17 แต้มจากมานั่งสำรองเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆถูกไหมทางด้านของ Malik Monk ได้บอกครับเคล็ดลับของเขานิดๆหน่อยๆก็คือ Just being ready man หรือว่าก็คือคุณต้องเตรียมตัวให้พร้อมตลอดเวลานะครับทางด้านของมาลิกมังยังเสริมอีกว่า คุณไม่สามารถรู้ได้หรอกว่าตัวของคุณเนี่ยจะถูกเรียกออกมาจากม้านั่งสำรองตอนไหนกันแน่เนาะนะครับ และนั่นคือสิ่งที่เขาต้องเตรียมตัวให้พร้อมตลอดเวลาครับ แล้วนั่นน่ะก็คือสิ่งที่เขาได้รู้มากที่สุดนะ หรือว่าได้เรียนรู้จากชาร์ลอต Hornets เนี่ยครับ แล้วเขาก็ยังบอกเพิ่มเติมเข้าไปอีกนะ คือคุณต้องพร้อมเสมอนะ คุณต้องฝึกซ้อม หรือว่าต้อง work out เหมือนกับตอนที่คุณจะได้ลงเล่นในเกมถัดไป ไม่ว่าคุณจะสามารถลงเล่นในเกมนั้นได้หรือเปล่า หรือว่าโค้ชจะเรียกคุณหรือเปล่านะครับ เพราะว่าเมื่อไหร่ที่เลขของคุณถูกเรียกขึ้นมาเนี่ย แล้วคุณต้องลงไปสนาม ตอนนั้นแหละครับ มันคือ moment ของคุณ แล้วก็อย่างที่เขาบอกแหละครับว่าคุณไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเมื่อไหร่ที่คุณจะถูกเรียก เพราะฉะนั้นเวลาที่คุณเตรียมพร้อมเสร็จปุ๊บ คุณจะสามารถลงเล่นในเกมถัดไปได้ดีที่สุด โอ้โห ผมฟังตรงนี้แล้วแบบว่า Cheers มาลิกมังนายมีความคิดที่ดีมาก แล้วผมคิดว่าทัศนคติอย่างนี้เนี่ยแหละ ที่จะทำให้นักกีฬาหลาย ๆ คนประสบความสำเร็จไปได้นะฮะ แล้วถามว่าเขาได้เรียนรู้จากตอนที่อยู่ Hornets ตอนไหน ถ้าใครจำได้นะครับ ตอนที่เขาอยู่ Hornets เนี่ยเนาะเขามีติดโควิดด้วย แล้วหลังจากนั้นเนี่ยแกก็เหมือนหลุดแทบจะหลุดออกจากตัว rotation ของ Hornets ไปเลย ไม่ได้ลงนะครับ แต่ว่าสุดท้ายแล้วโอกาสก็มาถึง แล้วแกก็ไขว่คว้าโอกาสนั้นไว้ได้ รวมถึงมีเกมเกมหนึ่งที่ทำ career high ไปถึง 36 แต้มเลยด้วยซ้ำนะครับ หลังจากที่กลับมาแล้วอยู่ในชุดของ rotation เพราะฉะนั้นเนี่ยครับคือสิ่งที่ทางด้านของมาลิกมังได้เรียนรู้อย่างดีเลยตอนที่อยู่กับชาร์ลอตว่าเฮ้ยเวลาที่คุณเตรียมพร้อมอะไรสักอย่าง แล้วชื่อของคุณถูกเรียกลงมาเนี่ยนั่นแหละครับคือโอกาสของคุณแล้ว นอกจากที่ผมจะบอกไปแล้วเนาะว่าเฮ้ยทางด้านของมาลิกมังเนี่ยทำได้ดีมากๆนะครับในช่วง 5 เกมที่ผ่านมาถูกไหมการทำแต้มได้เยอะแล้วก็spark the bench ก็คือออกมาจากม้านั่งสำรองแล้วทำให้เฮ้ยทีมมีชีวิตชีวา แล้วก็สามารถทำได้ดีจากตัวสำรองเนี่ยนอกจากนั้นครับมีอีกสถิติหนึ่ง นั่นก็คือ 5 เกมหลังสุดครับของมาลิกมังเนี่ยนะครับเมื่อไหร่ที่มีทางด้านของมาลิกมังอยู่ในสนามเนี่ยค่า net rating นะครับจะอยู่ที่บวก 13.6 นะครับส่วนเมื่อไหร่ที่ไม่มีทางด้านของมาลิกมังอยู่ในสนามเนี่ยนะครับ net rating จะอยู่ที่ติดลบ 8.6 นั่นเอง เพราะฉะนั้นมันคือสุดยอดมากๆครับ มันคือสุดยอดมากๆเนาะเพราะว่ามันคือค่าความต่างที่สร้างได้มากที่สุดจากตัว rotation player ของ LA Lakers เลยทีเดียว และแม้ว่าแฟนๆ หลายคนก็อาจจะยังไม่รู้เนาะว่าปีนี้เนี่ยจะกลายเป็น breakout season ของทางด้านมาลิกมังหรือเปล่าเนาะกับ LA Lakers แต่ว่าแฟนๆ เนี่ยก็น่าจะวางใจได้อย่างหนึ่งคือเมื่อเขาลุกขึ้นมาจากม้านั่งสำรองเนี่ยนะครับเขาก็น่าจะช่วยทำแต้มได้ น่าจะช่วยแบ่งเบาภาระจาก Big Three ไปได้พอสมควร เพราะฉะนั้นเนี่ยครับคือหน้าที่ของเขาที่ต้องทำแล้วก็อย่างที่เขาบอกแหละครับว่า just being ready หรือว่าต้องพร้อมเสมอในการถูกเรียกขึ้นไป เพราะเขาจะต้องทำหน้าที่นี้ให้ดีที่สุดนะครับ และเนี่ยแหละฮะก็คือเรื่องของมาลิกมังที่ผมนำมาเล่าในวันนี้ เพราะฉะนั้นถ้าใครชอบก็ช่วยกดไลค์กด sub กดแชร์ให้เราด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมติดตามเราไปทุกคลิปนะฮะสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนฮะ สวัสดีครับ